เนี่ยโปรเจกต์ตลับเมตรไร้สาย ในวันนี้จะพามาดูกันว่าวิธีการทำตลับเมตรไร้สายจะเป็นยังไง และขั้นตอนการต่ออุปกรณ์ต่างๆ ทำโปรเจกต์ครั้งนี้จะทุลักทุเลขนาดไหน ไปชมวิดีโอกันเลย อุปกรณ์ในการทำโปรเจกต์นะครับ ก็จะมี หนึ่ง บอร์ด อี เอส พี แปดสองหกหก สอง จอ แอล ซี ดี สาม สวิตช์เปิดปิด สี่ เซ็นเซอร์วัดระยะ ห้า เลเซอร์ หก สายจัมป์ เจ็ด แบตเตอรี่ แปด โมดูลชาร์จแบตเตอรี่ เก้า กล่องพลาสติก อันดับแรกนะครับ เราจะมาเจาะกล่องที่ความกว้างของกล่องพลาสติก โดยที่เจาะนี้นะครับ เพื่อผมจะใส่เป็นเลเซอร์เข้าไปนะครับ เพื่อให้ดูว่ามันพอดีกับกล่องพลาสติกหรือไม่ครับ ต่อไปนะครับก็เจาะที่เดิมเลยนะครับ โดยผมจะเจาะเป็นสองรูด้วยกันนะครับ คือตรงนี้นะครับผมจะใส่เป็นเซ็นเซอร์วัดระยะครับตรงนี้ โดยผมจะ mark เอาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเจาะ ก็เจาะให้พอดีกับตัวเซ็นเซอร์เลยนะครับ ดูให้มันว่าพอดีหรือไม่กับกับเซ็นเซอร์ของเรานะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการเจาะฝาของพลาสติกนะครับ โดยโดยตรงนี้นะครับผมจะวางเป็นจอ แอล ซี ดี ครับผม เจาะเสร็จแล้วก็เอาจอ แอล ซี ดี มาใส่กับฝานะครับ ก็จะเป็นรูปประมาณนี้ครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็เอาอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมาต่อสายเข้ากับบอร์ด อี เอส พี แปดสองหกหก นะครับ ส่วนจอกับเซ็นเซอร์เนี่ยก็ต่อตามโค้ดที่เราเขียนได้เลยครับผม ต่อไปก็เป็นการต่อเลเซอร์นะครับ ก็กาวต่อกาว แล้วก็ขั้วบวกต่อกับ สาม วี แล้วก็ S ต่อเข้ากับบอร์ดที่ขา ดี ศูนย์ ครับผม ต่อไปนะครับก็มาต่อแบตเตอรี่นะครับ ก็ขั้วแบต B ลบก็ไปต่อที่บอร์ด B ลบนะครับผม แล้วก็ขั้วแบต B บวกก็ไปต่อที่บอร์ดที่ขั้ว B บวกครับผม แล้วก็ต่อ output ห้าโวลต์ออกมาที่บอร์ด อี เอส พี แปดสองหกหก นะครับ และสุดท้ายก็กราวต่อกราวครับผม ถ้าต่อถูกเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ ก็จะขึ้นไฟแบบนี้เลยนะครับผม ต่อไปนะครับก็มาต่อสวิตช์เข้ากับสายไฟขั้วบวกนะครับ ไปต่อกับโมดูลแบตเตอรี่ครับผม ส่วนขั้วลบนะครับ ก็ต่อเข้ากับบอร์ดที่ขาของกาวได้เลยครับผม ต่อไปนะครับก็เอาขั้วบวกจากโมดูลแบตเตอรี่ต่อเข้ากับบอร์ดที่ขาของ V in ครับผม ส่วนสายขั้วลบจากสวิตช์ก็ต่อเข้ากับบอร์ดที่ขาของกาวได้เลยครับ ประกอบอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมก็ทำการลองเช็คเปิดปิดสวิตช์ว่าใช้ได้หรือไม่ได้นะครับผม ต่ออุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาดูค่าที่หน้าจอแสดงผล แอล ซี ดี ว่าขึ้นค่าให้ดูไหมนะครับผม ต่อไปนะครับก็จะเป็นการเอาอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยมาต่อเข้ากับกล่องพลาสติกของเรานะครับ ก็บอร์ดก็ตั้งข้างล่าง แล้วก็จอ แอล ซี ดี ก็ติดฝาด้านบนนะครับผม ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยครับ และนี่คือโปรเจกต์ตลับเมตรไร้สายที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ และทั้งนี้พวกเราก็ขอขอบคุณอาจารย์และเพื่อนๆทุกคนที่ฟังวิดีโอคลิปตลับเมตรไร้สายจนจบนะครับ ขอบคุณครับ